ดาบอาเมโนะฮาบาคิริ อาเมโนะฮาบาคิริ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ดาบเทพผ่าสวรรค์ เป็นดาบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นครับ ว่าด้วยเรื่องราวของดาบที่ใช้ต่อกรกับพญางูยักษ์ 8 หัว ยามาตาโนะโอโรจิครับ เป็นดาบที่ถูกตีขึ้นมาโดยโคซึกิสุกิยากิ ซึ่งสไตล์การทำดาบเนี่ยรสนิยมแกก็ค่อนข้างดีเลยครับ มันเรียบง่าย แต่ก็มีการตกแต่งที่สวยงามด้วยการแซมสีทองเข้าไป เหมาะกับจะเป็นดาบประจำตัวของขุนนางชั้นสูงมากๆ ดูเผินๆแล้วอาเมโนะฮาบาคิริเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่ดูเหมือนกับเอ็นมะเหมือนกับจะเป็นดาบพี่ดาบน้องกันเลยทีเดียวครับ จะแตกต่างกันก็อีตรงแค่สี กับการตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่ผมพูดไปข้างต้นครับ จนทำให้หลายๆคนอาจจะสับสนได้ว่า ดาบทั้งสองเล่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากคนคนเดียวกันก็เป็นได้ อ้าว มีแค่ผมคนเดียวเหรอ <laughs> ซึ่งอาเมโนะฮาบาคิริเล่มนี้ก็ดูจะไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรเหมือนกับดาบเอ็นมะนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยโอเด้งผู้เป็นพ่อก็ได้มอบดาบอาเมโนะฮาบาคิริเล่มนี้ให้กับตัวของลูกชายอย่างโมโมโนสุเกะไปทำให้ผมเนี่ยอดสงสัยไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโอเด้งถึงมอบดาบอันตรายอย่างเอ็นมะให้กับตัวของฮิโยริ ผู้เป็นสาวน้อยร่างกายบอบบางแบบนั้นกันนะ นี่ถ้าโดนเอ็นมะดูดฮาคิไปเนี่ยไม่ตุยแห้งกันไปเลยเหรอโอเด้งเขาคิดอะไรของเขากันอยู่กันแน่นะ ถ้าเพื่อนๆรู้เรื่องนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกผมได้เลยนะครับ ทางด้านความแข็งแกร่งของอาเมโนะฮาบาคิริ ดูจากที่ตัวของโอเด้งเคยใช้แล้ว ผมคิดว่าก็คงไม่ต่างกับเอ็นมะมากครับ มันสามารถใช้ฟันไคโดในร่างมังกร จนเกิดเป็นบาดแผลฉกรรจ์ได้เหมือนกันเลย